สวัสดีทุกท่านนะฮะนี่ก็อยู่นี่ก็เกมอยู่กับเกม Kingdom Hearts นะฮะสองกับผม ArtHorror นะฮะโอ้ยวันนี้ก็ part สองแล้วอ่าเราไปกันต่อดีกว่า ว่าเนื้อเรื่องมันติดตามอะไรยังไงนะเออ call me มอยมอยมอย Fight Star Strangle Strangle
Just two days to go.
Strangle
You and I have to make the finals.
เออ
That way, no matter who wins, the four of us split the prize.
เก่งมาก เลยนะ โรซัส
Okay, you're on. You two are gonna clean up.
Go get 'em.
It's a promise.
เอเดบาแม่โอเค แล้วก็จะมาทำอะไร อ่า ซื้อ ticket ตั๋ว ซื้อตั๋วไปเอ่อสามสามพันหกร้อย money อ่าสามพันหกร้อยบาท รวมรวมกัน รวมรวมกันนะนะ ก็ได้สามล้านหกร้อยบาท โอเค อ่ะสี่พันแปดร้อยหนึ่งพันสองร้อยโอเค spend one เอ่อมันโอเค เราก็ต้อง <coughs> เก็บตังค์ไปซื้อตั๋วนั่นเองนะฮะสามพันหกร้อยบาทมั้ง ผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษด้วย <laughs> วีนี้สี่พันแปดร้อยอ่า ก็รวมรวมรวมๆกันนะห้าสิบแปดร้อยร้อยฉันมีแค่ร้อยแปดร้อยโอเค เก็บตังค์ให้ได้ประมาณสามพันหกร้อยนะ เริ่มเก็บกันดีกว่า Yeah Start เมนูทำอะไรได้ อ๋อ <coughs> ดูค่า status ได้ อ่า โอเค แล้วก็มาเริ่มมาเริ่มเก็บตังค์กันดีกว่านะ อ่า อันแรกก็ mail delivery รับบริการส่ง ส่งจดหมายถึงที่ถึงบ้านคุณเลยทีเดียวนะครับผม ขั้นตอนเด็กเด็ก อ่ะเด็กดอกไปละ นกพิราบ แล้วก็ใครไม่รู้ แล้วก็นกพิราบอีกตัวหนึ่งปั๊บ แล้วก็ เอ่อ ว่าไงน้องสาว เคลียร์แล้ว ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ทำเวลาได้ดีมาก ขอบคุณมากนะจ๊ะ ให้สองให้ห้าสิบบาทไปเลยจ้า โอเค อ่าผมก็ใช้วิธีลัดๆหน่อยนะ เพราะว่าผมจะเอาเนื้อเรื่อง ครบอย่างรวดเร็วเลย ตกใจนะสิ อ่า ทำงานครบแล้วก็เป็น ก็ไปอย่างนี้นะ อ่ะ เก็บตังค์ได้แล้ว เออ อ่ะ เยี่ยมยอดมากลักซัด อ้ายเจ๋งมากเลย <coughs> นี่
Nice work, everyone. Added to what we started with, we now have... Ta-da!
ห้าพันแน่
five thousand money!
Sweet!
สวีท เยี่ยมมาก
Let's get tickets.
อ่ะ ไปซื้อ ticket กันดีกว่า ซื้อตั๋ว
We can't be together forever,
Can we talk about it?
so we better make the time we do have something to remember.
Something member
Huh?
หอม คืออะไร
Gotcha!
ก็จะ ต่อยกูแล้ววิ่งหน้าตาเฉย หน้าด้านจริง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น โอ้ยโลกโลกมันแบะ โอ้โห อด อดรอเลย หมดรอเลยมึงเอ้ย
Huh?
หึ
Ah.
โอ้
Mm.
เดินยังไงของมึงเนี่ย
Uh.
โอ้ย ปากกระแทกมาเลย
Huh?
เฮิม ใครว่าใส่ผ้ากันหนาวมาดึงกระชากกูเนี่ย
What?
<laughs> ใคร
Roxas! Three minutes!
อะไร สามนาทีแล้ว
Okay.
โอเค เอาหายไปแล้ว หายไปนั่นด้านเลย ฝนก็ไม่ได้ตกสักหน่อย เสือกมาใส่ผ้าคลุม กูยัง กูละงง นะ
Four students.
สี่คน
Roxas, the money. Wait.
แล้วสัตว์
No.
เงินล่ะ ไม่มี
Huh?
ฮะ
He took it.
Where are you going?
คนแปลกหน้าขโมยไปแน่นอน
Remember when I fell? I had the money before that. I bet that guy took it.
นั่นเอา เอาเงินไปเว้ย
Guy?
He couldn't have gotten too
เหรอ
far.
เอาเงินไปจริงๆ
What are you talking about?
แล้วมัน ก็หายไปแล้วก็พูดเกี่ยวกับอะไรไม่รู้เรื่อง
There was no guy.
Huh?
ฮะ
But he... There wasn't?
ไม่เป็นไร บอก เออ แต่ว่า
Really?
รี่
Oh, boy.
โอ้ย บอย
There wasn't anyone there?
เดินมาละ ชกหน้า อ๋อ ไม่ใช่ ทำอะไร อ๋อ ซื้อไอติมแดก <laughs> เงินหายไปห้าพันซื้อไอติมแดก โลกมันช่างโหดร้ายเหลือเกิน บ้าที่ไหนมาใส่ผ้าคลุมตอนฝนไม่ได้ตก หยดใส่ตีนอีก เย็นฉ่ำ
It's melting.
Sorry.
ฉันขอโทษ
Cheer up already.
That was definitely weird, though.
Strange.
You said it.
อะไรไอติมทำไม
Can you feel Sora?
ฉันเอ่อฉันรู้สึกเหมือน
Can you feel Sora?
มันพูดอ๋อมันถามว่าพูดอะไรก็บอกว่า Can you feel Sora รู้สึก ถึงโซล่าไหม
Restoration at twenty-eight percent.
โซล่านี่ผมมาเฉลยแล้วกันว่าโซล่านี่เป็นตัวละครพระเอกที่มาไขปริศนาทั้งหมดนะที่ตัวเอกไปไอที่มันท่องโลกดิสนีย์เนี่ยดิสนีย์แลนด์นั่นเองนะซึ่งเอ่อล็อกซัสเนี่ยเป็นตัว
Naminé. Hurry!
nobody ของร่างโซล่า
Is it really that hard to make a beach?
เอ่อของโซล่านั่นเองนะ
We'd be giving the
อยู่ในโลกแห่งจริงและโลกแห่งความไม่จริง
And this?
And this
We can always buy some sea salt ice cream.
<laughs> กินไอติมมวยตังแล้วหัวเราะไอ
Objects from that town must be kept out of the real world.
ไอ้ มัมมี่ มัมมี่แดง
You can delete that.
อะไรอะมันอะไรกันใช้ภาพย้อนหลัง
As the key bearer, you must already know.
อ่าเรื่องอะไรเอ่ยให้ทายเรื่องอะไรเอ่ย เรื่องอะไร
One must not meddle in the affairs of other worlds.
Under the sea
So many places I want to see.
Under the sea
I know I'll get there someday.
ที่เราเคยช่วยตั้งแต่ภาคแรกนะ
Thus, I do hereby dub the Junior Heroes.
Hercules
Hey, what do you mean, Junior Heroes?
เดี๋ยวเน่าเดี๋ยวเน่า เป็นเพื่อน
You rookies still don't understand what it takes to be a true hero.
I... I wish
อาราดินเอ้ย ไม่ใช่ดิ
for your freedom, Genie.
เจนจินนี่จินนี่ฉันเป็นอิสระแล้วปิงนี่ค่ะ
Ow!
Sally, why didn't I listen to you?
มีอะไร
Don't feel bad, Jack.
เรื่องอะไร วะกูลืมไม่ไม่ได้ดูนะ ไม่ได้ดูเรื่องนี้
We'll come up with another plan for Halloween. Next time, we'll do it together.
ฮาโลวีน อือหือหวานกันจ้ะ
Power!
Power ป่ะเอาทุย
I am Mushu!
ทุย อ๋อมู
Or are you too cool to play them now that you have the Keyblade?
ชู นี่คือชื่ออะไรวะลิคุเป็น
Riku? What are you doing here?
พี่พี่ชาย
Did you find her? I still
มั้งนะ
can't believe it. <laughs> I really flew. Wait till I tell Kai. I wonder if she'll believe me.
ใคร ใคร เป็นเพื่อนมันนะมันเหมือนเหมือน
Probably not.
เพื่อน
I'm searching too.
เพื่อนสาวเอออ่ามาจาก
For your life? Don't lose sight of it.
Final Fantasy จำได้ละนี่ไอ้นี่
Sora, where are you going?
นี่เรื่องอะไรมีผู้เรื่องมีผู้ ใครจำไม่ได้วะเนี่ย
I'm gonna go look for my friends. They're waiting for me.
บ๊ายบาย
Well, where are Donald and Goofy?
Instead of worrying about them, you should be asking about her.
About her กุญแจคีเอ่อคีเบสพิงซิง เราอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่นี่หว่า นี่ก็ไอห้องควบคุมนะ กระครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีมัมมี่ใส่หมวก กำลังค้นคว้าวิจัย เออไม่ใช่ละทุย <coughs> อีอีบุคคลปริศนามาอีกแล้วนะฮะ อืม ซูมซะ ตกใจหมด นางฟ้าชัด
Who are you?
ๆ เธอคือใคร อ่า อ่า โซ โซล่านะฮะ ถูกขังอยู่ตรง เอ่อ ถูกขังผนึกลูกแก้วนั่นเองเนี่ย นี่ล็อกซัสนะ เป็นร่างโนบอดี้ของ โซล่า
Huh?
นี่คือโลกไม่จริงนะ เราต้องออกจากโลกไม่จริงไปอยู่โลกแห่งความจริงให้ได้นั่นเองนะ วันที่สามแล้ว เตเดเดนตึงตึง ตึงตึงตึงเตเต เตเตเต เต โอเค อ่า save นี่เพิ่ม เอช พี ได้นะซิง save เลย อ้าวไม่ผมมีหลาย save วะ save แรก อ่า save สองผมเล่น โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว นี่อะไรเนี่ย โอเคไป บาย เย้ย
Hey!
เฮ้ย
Morning.
Morning. โลกหยุดกระทันหัน
Huh?
ฮ้าวคืออะไรวะโอ้ยโอ้ย
Hello, Roxas.
ฮัลโหลลักซัส
Uh,
เออให้มาดิ
hi.
เออ เออ งง งง
And you are...
I wanted to meet you at least once.
Me?
Yes, you.
งง งงนะสิ ล็อกซัสเริ่มรู้สึกว่าผิดปกติแล้วนะฮะ เริ่มมีความรู้สึก งงง
Olette dragged me along to go shopping.
Hey, you wanna come with us?
Um, uh, wait. Did you just see that?
เห็นนั้นไหม
He's stalling.
Very well then. We'll see you later, Roxas. Okay?
Yeah.
แย่ หล่อนะเนี่ย
Did she go to that haunted mansion?
ซึ่งบุคคลปริศนาผู้หญิงนี้ก็จะช่วยเราออกจากโลกแห่งความไม่จริงนะ ไปประทับร่างโซล่า เดี๋ยวก็จะงงเดี๋ยวให้ติดตามเรื่องไปเรื่อยๆก่อนฮะ มันมีอะไรแปลกๆ เข้าไปแล้ว มีอะไร
Huh?
อ่าโอ้เงาอะไร เงาอะไรไอตัวยึกยือใหม่อะ
Huh. Let me go!
ไปแล้ว บ๊ายบาย ไม่ได้แดกหรอก อืม น่าเกลียดมากเหมือนนอนเลย เห็นแล้วโก้
Hey, chicken wuss.
Who's that?
I don't know, but they've already crossed the line.
ฉันไม่รู้ เหมือนกัน
Find a weapon.
อาวุธ นี่อาวุธ วู้ มาแล้ว อาวุธกับผมเอง บ้องข้าวหลาม มึงเจอบ้องข้าวหลามกูแน่ ตี อันนี้ต้องหลบอย่างเดียวนะ เพราะเราโจมตีมันไม่ได้เลย ต้องหลบอย่างเดียว โอ้ยหลบ เออ ตีไม่โดนเห็นปะ หนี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 โอ้ยเกือบโดน โอ้ยหนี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 มันจะตีเรา โอ้โหตีไม่โดน ใช่แล้ว อาวุธใช้กับมันไม่ได้ผลต้องใช้คีเบตเท่านั้น คีเบะนะไม่ใช่คีเบต เอ้ยคีเบตไม่ใช่คีเบะ เอ้ย สู้มันไม่ได้เลย
Not good.
โลกหยุดอีกแล้ว เดินเหมือน ดูท่าเหมือนเดินดิ <laughs> มูลหาท่าเดินมันมากเลย เฮ้ย เฮ้ย
Roxas!
Huh?
แล้วแซ่
Use the Keyblade!
Huh?
ใช้คีเบต ใช้คีเบต
Huh?
<laughs> คีเบต
Huh?
อ่านี้ทดสอบ
Huh?
ว้า ฮะ อะไรกันนี่ นี่มันอะไรกันนี่ ดาบ คาถา โล่ ข้างล่างนั่นใคร ข้างล่างรูปล็อกไอ้รูปโซละนะฮะ โซละนี่ข้างล่างนี่ เลือกอะไรดี เป็นผมผมก็เลือกดาบหรอวะ <laughs> ดาบ เออ เอ้ยกดผิด เอาเลย อยู่อิติ เป็นอะไรวะ เป็นอะไร เป็นอะไร ไม่มี อ๋อ นี่ได้คีเบแล้ว นะไอตุ๊ดมาละ ไอตุ๊ด เรามาเคลียร์ไอตุ๊ดกันดีกว่า ได้คีเบสมาละ อ่า ผมเคลียร์ให้พี่ เฮ้ย อืม ตี เฮ้ย เออ ตี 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 โอ้ยเชี่ย อืม ตายไป level up แล้ว ชิมิ อืม เป้าตุง เป้าตุง นั่นมัน หีบ หีบเอาไปทำอะไร เปิดหีบกันดีกว่า เรามือบอล ได้อะไรอ่ะ อ๋อ ไอเทม ประตู ประตูมาแล้ว Be careful Beyond the door โอเค ต้องเปิดประตูนะ Stop walking. Don't stop walking. เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ไอเทม point po เอ่อ potion potion โอ้ยเชี่ยกดผิด อะไรวะ มีอะไรเนี่ย เอ๊ะท่า คืออะไรวะ อ๋อ อัปเกรดเหรอ อ๋อ อัปเกรด อัปเกรด นี่ก็ที่ save นะ <coughs> ไม่ save จะเป็น ไม่ save ก็ อืม save เพื่อชีวิตทรัพย์สิน เออ เป็นสิริมงคลกูด้วย